สวัสดีครับเอโตโยต้าสงขลานะครับสาขาสำนักงานใหญ่นะฮะที่หาดใหญ่ใน ก็วันนี้นะครับเตรียมพร้อมที่จะส่งมอบนะครับอีก1คันนะครับนั่นก็คือตัว ATIV นะครับปี 2022 นะครับตัวล่าสุดของเรา วันนี้อยู่กับเจ้า ATIV นะครับสีแดงนะฮะวันนี้จะพามาชมความสวยงามนะครับว่าคันนี้สีแดงเนี่ยนะครับมีความสวยงามยังไงนะครับสำหรับคันนี้นะครับจะเป็นรุ่น Sport นะฮะรุ่น Sport นี่ก็มีจัดโปรโมชั่นออกรถให้ตั้งแต่0 บาทเลยนะครับผมอย่างเช่นคันนี้นะครับก็ใช้เป็นโปรโมชั่นออกรถ0 บาทนะครับไปครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีความสวยงามขนาดไหนนะครับแล้วก็เอมีทำแถมอะไรให้บ้างไปครับเดี๋ยวเราไปดูกัน ครับผมอ่ะโอเคก็สำหรับ คันนี้นะครับก็จะเป็นตัว ATIV นะครับ Sport นะฮะเป็นรุ่นเริ่มต้นของเรานะครับสำหรับราคาค่าตัวจะอยู่ที่ 539,000 บาทนะฮะก็เดี๋ยววันนี้จะพามาชมนะครับเบื้องต้นนะครับว่าคันนี้นะครับออกรถ0 บาทมีความสวยงามยังไงนะครับและลูกค้าได้แถมอะไรไปบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มจากด้านหน้าก่อนเลยนะครับเอกลักษณ์ของเขานะครับยังคงเดิมนะครับสำหรับคันนี้ก็คือด้านหน้าเนี่ยจะเป็นกระจังหน้าสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับคันนี้และที่สำคัญนะครับการออกแบบของคันนี้นะครับจะมีตัวครีบนะครับรีดลมนะครับเพื่อที่จะมีการระบายในเรื่องของอากาศนะครับตรงด้านล่างของกันชนด้วยนะครับมาพร้อมกับตัวไฟหน้านะครับ LED นะครับสำหรับคันนี้แต่จะไม่มีตัวไฟ Daytime นะครับเพราะว่าไฟ Daytime จะมีตั้งแต่ Smart ขึ้นไปนะครับจุดสังเกตอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับตัว Sport นั่นก็คือตัวไฟเลี้ยวจะอยู่ตรงบังโคลนหน้านะครับตรงนี้นะครับแล้วก็ยังมาพร้อมกับตัวล้อแม็กนะครับขนาด 16 นิ้วอัลลอยปัดเงา two-tone นะครับซึ่งล้อแม็กนี้จะเป็นล้อแม็กเหมือนกันทั้งหมดทุกรุ่นนะครับของ ATIV ตัวใหม่นี้นะครับ และ A เนี่ยนะครับได้ทำการแถมนะครับในเรื่องของตัวคิ้วกันสาดของแท้ Toyota นะครับพร้อมการรับประกันนะครับและก็มาพร้อมกับตัวฟิล์มนะครับรับประกันให้ถึง 7 ปีนะครับตรงนี้ให้ลูกค้าใช้แบบยาวๆเลยนะครับผมแล้วก็ไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งนะครับ A ทำเป็นตัวชุดเซ็นเซอร์หลังไปให้นะครับตรงนี้ก็ทำแถมให้กับคุณลูกค้านะครับซึ่งตัวนี้โดยปกติจะไม่มีตัวชุดเซ็นเซอร์นะครับผม ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการบริการจาก A นะครับผม ด้านท้ายของเรานะครับดีไซน์สปอร์ตนะครับมาพร้อมกับไฟนะครับที่มีสีสันสวยงามนะครับก็คือไฟท้ายขนาดใหญ่นะครับแล้วก็ดีไซน์สปอร์ตนะครับตัวนี้เป็นตัว Smart Keyless นะครับหรือเป็นกุญแจรีโมทนะครับแบบ Push Start นะครับสามารถแตะสัมผัสเปิดปิดได้นะครับภายในของเรานะครับก็ถือว่ามีความสวยงามนะครับก็จะเป็น ภายในแบบเบาะผ้าทั้งหมดนะครับตรงนี้หน้าจอนะครับของตัวเครื่องเสียงก็จะเป็นหน้าจอขนาด 8 นิ้วทัชสกรีนนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์นะครับในเรื่องของความสะดวกสบายนะครับ ทั้งช่องเก็บของนะครับ ตรงคันเกียร์นะครับ แล้วก็เกียร์เนี่ยมีถึง 7 สปีดนะครับ ตัวนี้ ด้านในเนี่ยครับก็จะเป็นเบาะผ้าทั้งหมดนะครับ ถ้าเป็นเบาะหนังสลับผ้าจะเริ่มตั้งแต่ตัวรุ่น Smart ขึ้นไปนะฮะ ส่วนมิติภายในของตัวรถเนี่ยนะครับก็มีความเท่ากันทุกรุ่นนะครับสำหรับตัว ATIV ใหม่ตัวนี้นะครับหน้าปัดเรือนไมล์นะครับก็มีสีสันสวยงามนะครับมาพร้อมกับจอแสดงผลข้อมูลการขับขี่ด้านขวานะครับตรงนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์นะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นรูปแบบของหน้าจอนะครับเครื่องเสียงของเราทัชสกรีน ก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมภายในก็จะมีความสวยงามประมาณนี้นะครับสำหรับคันนี้ก็จะเป็นโปรโมชั่นออกรถ0 บาทนะครับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับสามารถทักมาสอบถามเอได้นะครับหรือโทรมาได้นะครับตามเบอร์ที่ทิ้งไว้ด้านล่างของคลิปวิดีโอได้เลยครับ